ครับเพื่อนๆสวัสดียามยามได้ดีในเที่ยงนะโอ้จะบ่ายแล้วครับนี่ มามาดูอันนี้กันครับกับข้าวเที่ยงครับ กับข้าวเช้าตอนเช้าบ่ได้รีวิวสักกำรีบครับ มาอันนี้คือน้ำซุปนะครับ วันนี้ สั่งเอาครับตอนเที่ยงครับ นี่ โอ้กะเพราครับ กะเพราหมูกรอบร้านพี่ต้อยหน้าบ้านนี่นะครับอร่อยครับ เผ็ดสะใจเดี๋ยวผมจะ ทำการเอาลงอันนี้ก่อน เอาลงจานนะครับปิดฝาก่อน ปิดฝาแล้วก็พลิกครับ พลิกแล้วอย่าใดเนี่ย เออพลิกแล้วก็เปิดอีเออถ้าผมเออใช่ใช่มันจะเห็นทั้งก้นมันจะอีครับ แล้วก็เอาจานมาปะไว้ เอาจานมาโปะเอาจานมารองไว้เอา ด้านหน้ามันจะออกมาท่านี้ครับ <laughs> ดีเพื่อนๆโอ้ย สุดยอดครับ หน้าตามันก็จะสวยเหมือนเดิมนะครับเออแต่ไข่นี่เดี๋ยวผมบาบากินนะครับไข่บายากิน มีนะครับไข่แต่บายากินนี่ กะเพราหมูกรอบนี่ต้องกินตอนร้อนๆเลยนะครับ ได้น้ำซุปมาตัวนะครับนี่ น้ำซุปนี่บักไข่จัดหีบตะไดครับ นี่ครับ เผ็ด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 ผมว่าใส่พริกแห้งนี่ต้องเผ็ดแต่อร่อย หมูกรอบต้องกินตอนร้อนๆนะครับถ้าเอาไว้เมินๆแล้วมันจะบกรอบครับจะกลายเป็นหมูเหนียว นะเพื่อนๆสุดยอดแรกครับกรอบๆนะครับนี่ใส่ไปก่อนละ อืม อืมอืม อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมล้ำล้ำล้ำ อืม น้ำซุปครับ อืม เนี่ยบอกได้ถ้าทำถ้ากินข้าวหมูกรอบนะครับผมบอกต้องกินตอนร้อนๆครับถ้ากินมาร้อนเนี่ยกลายเป็นหมูแข็งหมูเหนียว ที่ไหนก็จ้างครับ เพราะว่า ความร้อนของข้าวมันมันจะทำมันชื้นแล้วมันมีควันออกมา อืม โอเคครับเพื่อนเนี่ย โอ้ อืมอืม อืม อืม โอ้เผ็ด อืม โอเคครับ ข้าวหมูกรอบกัน อืม เยี่ยมครับโอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป หนาวแล้ว ดูแลสุขภาพแล้วครับเพื่อนๆ